ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของมนุษย์เงินเดือน ที่ทางสำนักงานประกันสังคมได้สั่งคืนเงินเดือนละ 600 บาทแก่ผู้ที่ประกันตนมาตรา 33 โดยจะโอนเงินเข้าโดยตรงทางบัญชี หลังจากที่เกิดโรคระบาดโควิด -19 ทำให้หลายคนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้ออกมาช่วยเหลือกันทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันและทางเกษตรกรที่กำลังจะทำอยู่ด้วย ขณะเดียวกันทางกลุ่มลูกจ้างที่ประกันตนตามมาตรา 33 ทางประกันสังคมเองก็มีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยา เกี่ยวกับโรคระบาดโควิด -19 ด้วยการลดการส่งอัตราเงินสมทบของลูกจ้าง เหลือเพียง 1% หรือ 150 บาทเท่านั้น ส่วนนายจ้างเหลืออัตราเพียง 4% ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม 2563 สำหรับผู้ที่ประกันตนมาตรา 33 ที่ส่งเงินประกันสังคมเกินในเดือนมีนาคมเดือนเมษายนในอัตราเต็มคือ 750 บาท แทนที่จะเป็นอัตราลดในราคา 150 บาททางประกันสังคมเองจะโอนเงินคืนให้กับผู้ประกันตน เดือนละ 600 บาทเข้าบัญชีเงินเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนติดต่อกันตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมซึ่งในตอนนี้หลายคนก็ได้รับเงินคืนบ้างแล้วแต่ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้รับเงินคืนก็ให้ไปสอบถามที่ฝ่ายบุคคลของบริษัทของตนเองและก็เช็คในสลิปเงินเดือนของตัวเองว่ามีเงินส่วนนี้เข้ามาหรือไม่